นะโมรัตนายายานะโมอาริยจานาสาการะเปรจานายุหารจายาตถากาขายา รา เตสัมยาสัมพุทธายะนะโมสวตถาคาเตเปอะระหะตะเปสัมยาสัมพุทเทเปนะโมอาริยอวโรกิเตสาวรายาพุทธิสัตวายามหาสัตวายามหาการุณิตายาตาติยาทาโอมทาราทาราทิริทิริทุรุทุรุอิทิเวอิทิจาเรจาเรปุราจาเรปุราจาเรกุสุเมกุสุมาวาเรอิทิมิติจิติจารมาปนายโชหา นะโมรัตนายายานะโมอาริยจานาสาการะเปรจานายุหารจายาตถากาขายา รา เตสัมยาสัมพุทธายะนะโมสวตถาคาเตเปอะระหะตะเปสัมยาสัมพุทเทเปนะโมอาริยอวโรกิเตสาวรายาพุทธิสัตวายามหาสัตวายามหาการุณิตายาตาติยาทาโอมทาราทาราทิริทิริทุรุทุรุอิทิเวอิทิจาเรจาเรปุราจาเรปุราจาเรกุสุเมกุสุมาวาเรอิทิมิติจิติจารมาปนายโชหา นะโมรัตนายายานะโมอาริยจานาสาการะเปรจานายุหารจายาตถากาขายา รา เตสัมยาสัมพุทธายะนะโมสวตถาคาเตเปอะระหะตะเปสัมยาสัมพุทเทเปนะโมอาริยอวโรกิเตสาวรายาพุทธิสัตวายามหาสัตวายามหาการุณิตายาตาติยาทาโอมทาราทาราทิริทิริทุรุทุรุอิทิเวอิทิจาเรจาเรปุราจาเรปุราจาเรกุสุเมกุสุมาวาเรอิทิมิติจิติจารมาปนายโชหา นะโมรัตนายายะนะโมอาริยจานาสาการะเปรจานายุหารจายาตถากาขายา ราเตสัมยาสัมพุทธายะนะโมสวตถาคาเตเปอะระหะตะเปสัมยาสัมพุทเทเปนะโมอาริยอวโรกิเตสาวรายาพุทธิสัตวายะมหาสัตวายามหาการุณิตายะตาติยาทาโอมทาราทาราทิริทิริทุรุทุรุอิทิเวอิทิจาเรจาเรปุราจาเรปุราจาเรกุสุเมกุสุมาวาเรอิทิมิติจิติจารมาปนายโชหา นะโมรัตนายายะนะโมอาริยจานาสาการะเปรจานายุหารจายาตถากาขายา รา เตสัมยาสัมพุทธายะนะโมสวตถาคาเตเปอะระหะตะเปสัมยาสัมพุทเทเปนะโมอาริยอวโรกิเตสาวรายาพุทธิสัตวายะมหาสัตวายามหาการุณิตายะตาติยาทาโอมทาราทาราทิริทิริทุรุทุรุอิทิเวอิทิจาเรจาเรปุราจาเรปุราจาเรกุสุเมกุสุมาวาเรอิทิมิติจิติจารมาปนายโชหา นะโมรัตนายายะนะโมอาริยจานาสาการะเปรจานายุหารจายาตถากาขายา รา เตสัมยาสัมพุทธายะนะโมสวตถาคาเตเปอะระหะตะเปสัมยาสัมพุทเทเปนะโมอาริยอวโรกิเตสาวรายาพุทธิสัตวายะมหาสัตวายามหาการุณิตายะตาติยาทาโอมทาราทาราทิริทิริทุรุทุรุอิทิเวอิทิจาเรจาเรปุราจาเรปุราจาเรกุสุเมกุสุมาวาเรอิทิมิติจิติจารมาปนายโชหา นะโมรัตนายายานะโมอาริยจานาสาการะเปรจานายุหารจายาตถากาขายา รา เตสัมยาสัมพุทธายะนะโมสวตถาคาเตเปอะระหะตะเปสัมยาสัมพุทเทเปนะโมอาริยอวโรกิเตสาวรายาพุทธิสัตวายามหาสัตวายามหาการุณิตายาตาติยาทาโอมทาราทาราทิริทิริทุรุทุรุอิทิเวอิทิจาเรจาเรปุราจาเรปุราจาเรกุสุเมกุสุมาวาเรอิทิมิติจิติจารมาปนายโชหา นะโมรัตนายายานะโมอาริยจานาสาการะเปรจานายุหารจายาตถากาขายา รา เตสัมยาสัมพุทธายะนะโมสวตถาคาเตเปอะระหะตะเปสัมยาสัมพุทเทเปนะโมอาริยอวโรกิเตสาวรายาพุทธิสัตวายามหาสัตวายามหาการุณิตายาตาติยาทาโอมทาราทาราทิริทิริทุรุทุรุอิทิเวอิทิจาเรจาเรปุราจาเรปุราจาเรกุสุเมกุสุมาวาเรอิทิมิติจิติจารมาปนายโชหา นะโมรัตนายายานะโมอาริยจานาสาการะเปรจานายุหารจายาตถากาขายา รา เตสัมยาสัมพุทธายะนะโมสวตถาคาเตเปอะระหะตะเปสัมยาสัมพุทเทเปนะโมอาริยอวโรกิเตสาวรายาพุทธิสัตวายามหาสัตวายามหาการุณิตายาตาติยาทาโอมทาราทาราทิริทิริทุรุทุรุอิทิเวอิทิจาเรจาเรปุราจาเรปุราจาเรกุสุเมกุสุมาวาเรอิทิมิติจิติจารมาปนายโชหา